ในช่วงโควิดเศรษฐกิจย่ำแย่ขนาดนี้ เราจะมีวิธีดูแลฟันยังไงให้ประหยัดเงิน หมอรวบรวมไว้ให้ในคลิปนี้แล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวหมอจะสอนวิธีตรวจฟันง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ เราจะได้รู้กันว่าอาการแบบนี้แบบนี้คือรุนแรงมากหรือรุนแรงน้อยนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนเราจะได้ทำตัวถูกนะคะ ถ้าเกิดว่ายังเป็นน้อยๆอยู่เนี่ยค่ะ ในยุคโควิดแบบนี้เราอาจจะเดินทางมาหาหมอไม่ได้ เราก็จะได้รู้ว่าแบบเนี้ยเรามีวิธีดูแลตัวเองในเบื้องต้นยังไงก่อนนะคะ หรือแบบไหนอาการรุนแรงมากแบบที่ไม่ได้เลยต้องรีบทำเลย ถ้าไม่ทำนี่คืองานเข้าเลย ไม่งั้นก็จะยิ่งบานปลายไปทางค่าใช้จ่ายและการรักษา เดี๋ยวก่อนอื่นเลยหมอจะต้องสอนตรวจฟันด้วยตัวเองก่อนว่าฟันแบบไหนเราต้องดูแลฟันยังไงค่ะ อ่ะรูปนี้นะคะเป็นรูปฟันผุระยะแรกนะคะ ฟันผุระยะแรกแบบนี้ค่ะ ถ้ายังอยู่ในยุคที่โควิดหนาแน่นแบบนี้เราอาจจะยังไม่ต้องมาหาหมอได้นะคะ แบบนี้ยังจะพอชิลได้หน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากป้องกันนะไม่ให้มันเกิดอาการฟันผุแบบนี้เลยนะคะ หมอย้ำให้ดูนิดนึงว่าการที่เราจะไม่ยอมให้มันเกิดฟันผุหรือฟันผุระยะเริ่มแรกเนี่ยค่ะ เวลาวางแปรงสีฟันนะ กดลงไปนิดนึง กดลงไปนิดนึงนะคะ เวลาขยี้ขนแปรงเนี่ยค่ะ กดลงไปนิดนึง บางคนแปรงแบบแผ่วเบามาก มันก็เลยไม่โดนลงไปในหลุมร่องฟัน เพราะฉะนั้นกดมีน้ำหนักลงไปนิดนึง แล้วก็แปรงขยี้แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ไม่เกิดฟันผุในระยะเริ่มต้นแบบนี้ได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ยาสีฟันต้องมีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะคะ มากกว่า หนึ่งพัน พี พี เอ็ม ขึ้นไปนะคะ ถึงจะได้ช่วยป้องกันฟันผุแล้วก็ทำให้ฟันเราแข็งแรงค่ะ รูปนี้นะคะเป็นตัวอย่างของฟันผุที่ค่อนข้างลึกแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่ควรจะต้องรีบอุดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันจะบานปลายแล้วก็งานเข้ามากนะคะ ฟันผุระยะนี้ค่ะเราจะมีอาการนะ เราดูอาการตัวเองได้เลยแบบนี้เราจะมีอาการเสียวฟันเวลาที่เราทานน้ำร้อนน้ำเย็นของร้อนๆหรือของเย็นๆนะคะ ก็จะกระตุ้นให้รู้สึกเสียวฟันได้ หรือบางคนก็อาจจะเริ่มรู้สึกปวดนิดๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นฟันผุที่ลึกลงไปแล้ว หรือว่าลึกใกล้ถึงโพรงประสาทฟันแบบนี้เลยเนี่ยจำเป็นจะต้องรีบอุดฟันนะคะ เพราะว่าค่าอุดฟันเนี่ยถ้าเราอยากประหยัดเงินเนี่ยไม่ผุดีที่สุดถูกไหมแต่ถ้าผุแล้วค่ะเวลาอุดฟันค่าอุดฟันมันก็ยังอยู่ในหลักร้อยหรือว่าหลักพันต้นๆ แต่ถ้าเลยจากช่วงนี้ไปเนี่ยกลายเป็นงานเข้าเลยนะ ต้องไปแบบรักษารากฟันทำเดือยฟันทำครอบฟันเนี่ยค่าใช้จ่ายจากหลักร้อยเนี่ยจะขึ้นไปเป็นหลักหมื่นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากประหยัดเงินนะคะหนึ่งก็คือต้องดูแลตัวเองให้ดีให้ฟันไม่ผุก่อนนะคะ เวลาที่แปรงฟันก็จะต้องเน้นบริเวณที่มันจะเกิดฟันผุได้ง่ายก็เช่นบริเวณที่เป็น ด้านบดเคี้ยวแบบนี้นะคะ ก็คือเวลาแปรงต้องขยี้ขนแปรงลงไปหน่อย เวลาแปรงแปรงเน้นๆแปรงนานๆนิดนึง บริเวณอีกบริเวณหนึ่งที่พบฟันผุได้บ่อยคือซอกฟันนะคะ ซอกฟันเนี่ยต้องอาศัยไหมขัดฟันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจำเป็นหมอย้ำตลอดเลยนะว่าเราจะต้องใช้ไหมขัดฟันทุกวันในการขัดทำความสะอาดบริเวณซอกฟันนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่เกิดอาการฟันผุขึ้นมาได้ แต่ถ้ามันผุแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นน้อยๆยังพอรอได้นะคะ โควิดแบบนี้ยังมาไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าผุมากๆแล้วแบบนี้ไม่ได้ต้องรีบอุด เพราะว่าไม่งั้นก็จะบานปลายใหญ่โตได้ค่ะ มาดูรูปนี้นะคะ นี่น่าเศร้านิดนึง เพราะว่ารูปเนี้ยเป็นรูปที่ฟันผุทะลุโพรงประสาทฟันไปแล้วนะคะ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะอุดฟันได้ละ คือช้าเกินไป แบบนี้เนี่ยเชื้อโรคมันเข้าไปในรากฟันแล้วนะคะ แบบนี้อาการชัดเลยนะคะ ก็จะปวดจี๊ดขึ้นสมองเลย บางคนก็จะรู้สึกปวดตุ๊บๆ ปวด ฟันกรามปวดแบบตึบๆอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเลยระยะที่จะอุดไปได้แล้ว เราจำเป็นจะต้องไปรักษารากฟันนะคะ ซึ่งพอรักษารากฟันแล้วมันจะต้องต่อด้วยการแบบทำโดยทำครอบฟันต่อไปอีก ก็เป็นการที่จะทำให้ค่าใช้จ่ายมันสูง เพราะฉะนั้นอย่างที่หมอบอกไปตอนต้นคืออยากให้ป้องกันไม่อยากให้มาถึงจุดจุดนี้นะคะ ทีนี้หมอมีทริคนิดนึงในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นยุคของโควิดเศรษฐกิจมันก็ย่ำแย่ การเงินเราก็อาจจะติดขัดไปหมดนะคะ ถ้าเราเลือกแล้วอะค่ะว่าโอเคฟันเราแบบมีปัญหาต้องรักษารากฟันแล้วล่ะ ค่าใช้จ่ายในการรักษารากฟันมันก็แพงถูกไหมคะ เราอยากจะรักษาแต่ว่าเราก็ไม่ไหวติดขัดด้านค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ ทริคที่หมอจะบอกก็คือเราสามารถเลือกการรักษา ที่เรียกว่าการรักษาโพรงประสาทฟันฉุกเฉินได้นะคะ การรักษาโพรงประสาทฟันฉุกเฉินเนี่ยค่ะเป็นการรักษาเพื่อบรรเทาอาการปวดนะคะ เป็นการเอาเชื้อโรคออกจากตัวฟันไปก่อนนะคะ คุณหมอก็จะเอาเชื้อโรคออกจากตัวฟัน แล้วก็ทำความสะอาดในตัวรากฟันให้ แล้วก็ใส่ยาที่จะช่วยออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรคเนี่ยค่ะทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ปิดไว้ด้วยวัสดุอุดชั่วคราวนะคะ การทำแบบนี้จากที่จะต้องรักษารากฟันเป็นแบบค่าใช้จ่ายสูงๆ ทำโดยทำครอบต่ออีกเป็นแบบเป็นหลักหมื่นอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะเลือกแค่รักษาโพรงประสาทฟันฉุกเฉิน ซึ่งมีค่าใช้จ่ายประมาณสัก หนึ่งพัน บาทอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการเอาตัวรอดเฉพาะหน้าไปก่อนให้พ้นจากช่วงโควิดไปก่อน อย่างน้อยก็ทำให้เราบรรเทาอาการปวดได้ แล้วก็ยังสามารถเก็บฟันไว้ได้ แต่ก็ต้องบอกนิดนึงว่าการรักษาโพรงประสาทฟันฉุกเฉินเนี่ยมันก็คือยังไม่เสร็จนะคะ มันเป็นการรักษาเฉพาะหน้าเฉพาะกิจไปก่อนเพื่อให้ไม่ปวดนะคะ พอผ่านพ้นสถานการณ์โควิดไปแล้วนะคะ หรือว่า เรื่องของรายได้เรากลับคืนมาแล้วเนี่ยค่ะ เราค่อยมารักษาต่อนะคะ เราค่อยมารักษารากฟันต่อให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ จะได้เป็นการกำจัดเชื้อโรคออกไปอย่างถาวร แล้วก็ค่อยบูรณะฟันต่อด้วยการใส่เดือยฟันหรือทำครอบฟันต่อไปนะคะ หมอสรุปให้นิดนึงก่อนตรงนี้นะคะว่าถ้าใครเนี่ยฟันผุไปทะลุถึงโพรงประสาทแล้วจำเป็นจะต้องรักษารากฟันแต่ว่าเราอ่ะจำเป็นจะต้องประหยัดเงินในช่วงนี้นะคะเราก็ขอคุณหมอขอทำเป็นการรักษาโพรงประสาทฟันฉุกเฉินไปก่อนได้นะคะหมอย้ำอีกนิดนึงนะคะกลับมาที่เรื่องเดิมเราไม่อยากจะให้สูญเสียฟันสูญเสียเงินเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองให้ดีต้องแปรงอย่างถูกวิธีหมอมีคลิปสอนแปรงฟันละเอียดละเอียดเลยนะคะสามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะคะ เสียเงินค่าแปรงสีฟันยาสีฟันเนี่ยหลักสิบไม่กี่สิบนะคะหรือว่ารวมกันก็อาจจะเป็นหลักร้อยเนี่ยดีกว่าจะต้องมาเสียเงินอุดฟันหรือเสียเงินรักษารากฟันกันเป็นหลักหมื่นนะคะเพราะฉะนั้นย้ำเลยนะคะแปรงฟันให้ถูกวิธีใช้ไหมขัดฟันเป็นประจำทุกวันยังมีใครจะไม่ใช้ไหมขัดฟันอีกไหมคะเทียบกันเลยนะหลักสิบหลักร้อยแบบนี้กับหลักหมื่นเอายังไงหมอเตือนแล้วนะยังไงก็ต้องใช้ไหมขัดฟันทุกวันนะจ๊ะรูปนี้นะคะเป็นรูปเหมือนฉากอวสานของตัวฟันเรานะคะถ้าปล่อยให้โรคลุกลามมาถึงขนาดนี้เนี่ยนะคะคือผุไปหมดแล้วจนเหลือแต่รากฟันแบบนี้เลยเนี่ยค่ะไม่มีการรักษาอื่นใดเลยนอกจากการถอนนะคะแนะนำว่าจำเป็นจะต้องถอนนะคะบางทีอย่าไปรอให้มันปวดนะคะเพราะว่าเวลาที่มีฟันที่มีเชื้อโรคเยอะๆอยู่แบบนี้เนี่ยมันเป็นหนองปลายรากแบบนี้เนี่ยการที่มีอยู่ในช่องปากก็เสี่ยงอันตรายขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นถ้ายุคโควิดแบบนี้เราก็จำเป็นจะต้องประหยัดเงินแล้วก็สถานการณ์ของฟันตอนนี้ก็ไม่สามารถเก็บไว้ได้ถ้าเป็นอย่างรูปเนี้ยก็จำเป็นจะต้องถอนซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะอย่าปล่อยให้มาถึงจุดจุดนี้นะคะเพราะว่าถ้าถอนแล้วเนี่ยมันก็ต้องตามมาด้วยการใส่ฟันปลอมใส่ฟันปลอมก็เปลืองเงินอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เน้นย้ำที่การดูแลสุขภาพให้ดีอย่าให้มาถึงจุดอวสานจุดนี้ค่ะเดี๋ยวอันที่หมอจะสอนต่อไปให้ดูแลตรวจฟันด้วยตัวเองได้นะคะก็คือเรื่องของโรคเหงือกนะคะอันนี้เป็นรูปที่เหงือกอักเสบแบบเล็กๆน้อยๆนะคะอักเสบเล็กๆน้อยๆแบบนี้ค่ะอาจจะมีอาการเหมือนกับว่าแปรงฟันแล้วมีเลือดออกนิดหน่อยนะคะแบบนี้ถ้าเป็นช่วงช่วงโควิดแบบนี้เราอาจจะยังพอรอได้นะคะเพราะว่าเราก็อาจจะยังไม่สะดวกที่จะไปรักษาตอนนี้นะคะให้เน้นแปรงฟันให้ดีนะคะอันนี้ไม่เสียเงินเลยนะอันนี้ทุกคนต้องทำได้ก็คือเน้นแปรงให้ดีตรงไหนที่มีเลือดออกตรงไหนที่เหงือกบวมเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเราจะไม่กล้าโดนถูกไหมแต่ผิดเลยนะคือตรงไหนที่เหงือกอักเสบอะค่ะยิ่งต้องเน้นแปรงเยอะๆยิ่งช่วงนี้ต้องอยู่บ้านต้องดูแลตัวเองเนี่ยตรงไหนเหงือกอักเสบตรงไหนที่แบบรู้เลยว่าไปแตะโดนตรงนี้เลือดออกยิ่งต้องแปรงเน้นตรงนั้นเยอะๆนะคะแปรงวนๆแปรงให้ถูกวิธีแปรงจากโคนฟันลงมาเลยนะคะแล้วก็ใช้ไหมขัดฟันด้วยนะคะย้ำรอบที่ร้านนะคะว่าต้องใช้ไหมขัดฟันด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นแบบรูปนี้ รูปนี้คืออักเสบมากๆแล้วนะคะ นี่คือเหงือกอักเสบแบบค่อนข้างที่จะรุนแรง แล้วก็ทางการแพทย์เนี่ยก็จะวินิจฉัยว่าเป็นเรื่องของโรคเหงือกโรคปริทันละนะคะ ถ้าเป็นระยะนี้แล้วเนี่ยค่ะ แนะนำว่าคงจะต้องมาหาหมอนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันจะลุกลามใหญ่โต แล้วก็ท้ายที่สุดจะถึงขั้นที่ไม่สามารถเก็บฟันไว้ได้นะคะ ค่ารักษาก็จะยิ่งสูงขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเหงือกอักเสบไม่มากเรายังขูดหินปูนตามปกติได้เนี่ยก็ยังเป็นหลักร้อยอาจจะอยู่ที่ประมาณสักหกร้อยถึงเก้าร้อยบาทนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลุกลามไปเป็นเหงือกอักเสบแล้วเนี่ยค่ะ ค่าใช้จ่ายของการรักษาโรคเหงือกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณต้องทำหลายครั้งด้วย แล้วก็ค่าใช้จ่ายรวมๆแล้วจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาท เห็นไหม ขึ้นไปหลายเท่าเลย เพราะฉะนั้นอยากประหยัดเงินนะคะ ไม่อยากมาหาหมออะไรแบบนี้นะคะ ยิ่งต้องดูแลตัวเองให้ดี ต้องแปรงฟันให้ถูกวิธีนะคะ แปรงฟันวันละสองครั้งเช้ากับก่อนนอน หรือใครจะเพิ่มหลังมื้ออาหารด้วยก็ได้นะคะ ต้องแปรงให้สะอาดทั่วถึง แปรงเข้าไปให้สะอาดทุกซอกทุกมุม ใช้ไหมขัดฟันทุกซอกนะคะ ใช้ไหมขัดฟันวันละหนึ่งครั้งนะคะ ไม่ใช่ปีละหนึ่งครั้งนะคะ ย้ำนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อยากจะเปลืองเงินที่จะต้องมารักษาโรคเหงือกนะคะ ก็ต้องดูแลให้ดีโดยการที่แปรงฟันให้ถูกวิธี แล้วก็ขูดหินปูนเป็นประจำสม่ำเสมอ ถ้าช่วงโควิดยังมาหาหมอไม่ได้ ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะ หมอได้บอกอาการต่างๆไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เศรษฐกิจสุดปัง ปังปีนาศเนี่ยนะ พอโควิดแบบนี้ก็ขอให้เราแบบดูแลตัวเองให้ดีนะคะ อาการแบบไหนที่เป็นอาการน้อยๆ เราอาจจะจัดการตัวเองได้เบื้องต้นแบบที่หมอสอนไปแล้วนะคะ แต่ว่าให้แยกอาการถ้าเป็นอาการที่เป็นเยอะๆแบบนี้ก็จำเป็นจะต้องมาหาหมอ เพราะว่าไม่งั้นมันเสี่ยงต่ออันตรายหรือว่าเสี่ยงต่อการที่จะแบบงานเข้าต้องแบบเสียเงินค่ารักษามากๆในอนาคตแบบนั้นก็จะต้องรีบทำก่อนนะคะ หวังว่าพวกเราจะผ่านโควิดไปได้ด้วยดีนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจหมอด้วยนะคะ ในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ความรู้พวกเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย